เบอร์สนี่เอนีนี่เบอร์ยังเบอร์ยังเบอร์แปดเบอร์แปดเบอร์แปดนี่เดยเบอร์ห้าเบอร์ห้าอนนี้เดยเป็นมงเบอร์ห่งเบอร์หนึ่งอันนี้เดยเบอร์สิบห้าเบอร์สิบ้าเบอร์สิบกมบงมือังมือส สบัสดีทุกคนเมื่อนี้เราอยู่ที่บ้านถาดอิงฮังพีเดอร์พอดีว่าสิยออกมาถ่ายหูบพวกนางสาวเนาะนางสาวเผ่าลาาเผินชส่สุดเล่าประยุก์สิถ่ายโปรโมทรีวิวก่อนเนาะเอายอดไลค์ยอดแชร์ก่อนเพราะว่าสิได้ขึ้นเวทีแมนวันที่เ,เดือส1 2023เมื่อเปิดบุญถาดอิงฮังตัวน,นี้สถานที่นี่แมนอยู่กุฏิลังเก่าเนาะอยู่บ้านถาดอิงฮัง ท,ทุกคนนิยมมาถ่ายหูปสุดลาวสุดดูฮานนี่แหละสวยงามมากเลยไปพูดอ้ไววาไผ่อ้ยเอาเห็นเจ้ายะมาตอนไหนจะปิ่นรังเะยคอยก็เห็นทั้งงอนก็ยังจืดบอกเมื่อไหนบัดเน่ง เป็นกำลังใจผาเชียร์น้องด้ดน้องเบอยังกะยังม่าฮันนี่จงสราน๋่อย่างบะอย่างอันอันบ่ะอรืยว่าตัวนี้เขาชีพาไปเบ่งอ่ะนางสาวกำลังใส่สุดเนาะกำลังเตรียมหนุ่มสุดเพราะว่าชิได้ไปถ่ายหูบรวมกัน หนาวบอวันใดหนาวเรื่องจุดๆไล่ๆเนาะเออแขกดี đi sang lớp lăng này nè, Thái lăng này สองสอง จะนั่งลูกกันนะี่อันนคุิวาเรียนครับน้า,า,หาหอาจจเป็นท้างล้างหันแต่กระทายดีเอาน้างสัง นี่ลยไจะมาพี่มือไหนื่วานว๋นบัดแล้วนะจีเจ้ายืนเรียนกันบา

băng nè, chỗ đại nó đại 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 cả đại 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 trong Thank okay. เป็นไปจุ่มตอนนีิน้าวโมเรียมใช่มาเลยมาเลยแต่กันมาเลยเห็ดเพื่อข้าวไทยยุทธ์เพิ่งอยู่ตั้งหนาลูกถ้ากันยืนเป็นจุ่มกอนอันฮัลโหลยิ้มแย้มเนี่ยเด้ออายเข่าบ่อยากกินข้าวปุ้นบ่ ขออนุญาตถ่ายแน่ขวไก่ให้ไอรอนรอแน่แป้งแป้งแป้งเนแบบป้ากับป้ากับเบาเลยนะนี่ซิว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 เริ่มเริ่มตัดเอาตอนนี้ได้เริ่มตัดเอาตอนนี้ได้โอเคโอเคตอนใจผมนะเบล์ฟือเนี่ยแบบเฟือม่าเอ้ยยังเจะเอาแบบตอนใจผมอาแบบจังภาพจังภาพระดับหนึ่งระดับหนึ่ง ระดับหนึ่งต่ว่คูเดียวระดับหนึ่งนี้เรามากับเป็นูควันนี้าเป็นคู่จังภาพบวกกันเนยไเติบเลยบวกันเนยเติบเเเยเนาะที่ว่าเติบหนึ่งแล้วป้าสามเลยนี่แฮงนักเลยเหรอะไรกันบ้า

เดินต้องห้างเด้อนี่แม่เนกล่องเด้อ้าาให้ต้นกล้วยบังหนาตัวเองเด้อเอาเอาเายับไปทางล้างหูกต้นกล้วย่ะถือไปทางล่างเด้อแต่ละคนเด้อเบมกมือใส่กางในบบหนึ่งเฮ้ว่าเป็นยังไงวะเล่นลาสามเ นี้น่เบอร์ยังเบอร์ยังเบอร์แเบอร์แคะบนี่เด้เบอร์ห้าเบอร์ห้นี่เด้เป็นงเบอร์หนึเบอร์หนึ่นี้เด้เบอร์ิาเบอร์ิเบอร์สามเเบอร์หามาขอตายขอหกเนี่นี้เด้เบอร์ยังเบอร์อะไรเบอร์หกเย้ นี่ในเบอร์อย่างเบอร์แปดเบอร์แปดเบอร์แปดจับมือกันดใเบิ่งหนึ่งว่ะจับมือกันตีจับมือตีเบิ่งจับมือตี๋อ่าเกาขาเกาขานี่เกาข้าเราเลี้ยงพวกไหนก็นด้วเกาข้าเราเลี้ยงไหนกันด้วเกาเกาขาบ่บ่ยติดตี๋โบควยกันแต่เกาข้าย่างนี่สิเกาข้าย่างลูกเกาข้าย่างมานี่อ่ายางไก่กี่ม้วอนจับจับมือปล่อยลงเล้วปล่อยลงธรรมดาเลยเล่นลูกได้ ใ่จะแล้วแบบเอาแมมไอโอเคมาเดี๋ยวมาดนะจะู้ไหมเก็บเก็บพอไปถ่ายเลไไปโพสกระชีหาใบเนะ รดหไปเป็นล้อมันจะลงบี้สอลงรวดทันหนึ่งก็ลงจิเ้าไปหาเอาเองใไป่งให้แต่ละคนบไปคนเอาเองไ้คนเองปยังดองเด็ยน้องก็เออเกนองก็ยืนรประาตก็ได้ยืนเก็ได้น้องคูยูทั้งหนายืนเต็ม่เอาเบอรับเต็มักับเบอหยนองกบยงเบีงบางนนองเลยอ่เีมาพ่อ่นนี้ ต้นต้นน่องน้องอยู่ทั้งหลังแหละมาจับจับอันนี้มูน้ำแน่ะแล้วก็เลี้ยวไปเป็นน้ำการเนี่ยอย่างเงี้ยขาเอตัวมาไก่ไก่มูน้องเอตัวมาไก่มูนั้นเขาจะบอกเอตัวนี้มูอ่อาไปอเลี้ยวไปบนหลุมวนวนด้านหอังล่า ยมปิดปากหน่อยมีผู้นึงปิดปากแล้วผมปิดเบิร์ดแล้วปิดๆนี่เอาผู้ผู้ผู้น้อยอยีได้ผู้น้อยอย่างได้เอามือค้างหนึ่มือค้างหนึ่งปิดๆิดนีมือขัหดลเราจะปิดร้ายก็ปิดไม่ได้เลยน้ำตาล